รายการที่จะนำคำถามทางโลก
มาตอบในทางธรรมในรายการ
ต้องสงสัย
สวัสดีครับพบกับรายการต้องสงสัยได้ในวันนี้นะครับที่จะนำคำถามทั่วโลกมาตอบในทางธรรมนะครับและในวันนี้นะครับพี่ดิชี่
ครับผมก็เป็น อี พี พิเศษนะครับเราอยู่กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเพลงนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศคนคนนี้ครับเป็นโปรดิวเซอร์มือทองนะครับอายุยังน้อยหล่อด้วยนะฮะยังไม่บอกว่าเป็นใครนะฮะมาฟังชื่อตอนก่อนชื่อตอนนี้ชื่อว่าทำชีวิตให้แน่นอนกับนีโน่
ครับ ครับ
รู้หรือยังครับว่าใครมาในวันนี้
นีโน่
นีโน่
ครับ
แต่เป็นนีโน่ไหนอยู่ตรงนี้แล้วครับนีโน่เกริกชาญกว้างครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและนีโน่นะครับที่นั่งข้างผมนี้นอกจากเป็นโปรดิวเซอร์มือทองนะครับมือทองหรือเปล่าครับ
เอ่ออืมมือตอนนี้ดำเลยครับ <laughs> ตากแดดเลยครับ
<laughs> โอเคอ่า ขับตั้งแต่ขับรถบ่อยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมเขายังเป็นเจ้าของค่ายด้วยชื่อค่ายอะไรครับ
ชื่อว่า Hype Train ครับ
ไฮเทนนี่เคยเป็นแขกรับเชิญรายการของเรายกค่ายเลยนะจำได้ไหม
ใช่ครับจำได้ครับมากันศิลปินครับข้างเลย
ยกค่าย
ครับผม
ครับ
ครับและวันนี้เรามาเจาะลึกชีวิตของนีโน่
อืม ครับผม
พี่เลยเลือกคำว่าแน่นอนและไม่แน่นอน
อืม
เพื่อคล้องจองกับนีโน่
ครับ
อื
นะครับนีโน่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ม ครับ
ดังนั้นความไม่แน่นอนก็คือความ
<laughs> งั้นความไม่แน่นอน
ความแน่นอนความไม่แน่นอน
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคครับโอเคครับ
ใช่ไหมอ่าถูกต้องความพี่ก็งงเองแล้วเนี่ยอ่าสรุปก็คือความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนดังนั้นกลับกันความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอนเช่นกัน
ครับ
ดังนั้นพี่ตาลอยากรู้แล้วว่าชีวิตนีโน่แน่นอนไม่แน่นอนเนี่ยเราต้องเจาะลึกถึงตั้งแต่เกิดเลยแล้วกัน
ครับอ่ะเริ่มต้นคำถามก็เป็นชีวิตวัยเด็กครับนีโน่ครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเป็นมายังไง
โอ้ ครับ ก็มาถึงครับช่วงชีวิตวัยเด็กใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เท่าที่ความจำความได้ก็ ฐานะที่บ้านก็ปานกลางครับไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็
ชนชั้นกลาง
เอ่อครับใช่ครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับผมเป็นคนโตที่ขอนแก่นแล้วก็
อืม ครับ
ครับ
อ่าคุณพ่อคุณแม่นี่ก็เริ่มทำ อ่าธุรกิจแบบขายขายรถอะไรเงี้ยครับขายรถแค่คันสองคันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมากครับที่จะเกี่ยวข้องกับอาชีพผมในณวันนี้เลยอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้แล้วก็จบไป
ใช่ครับ เหมือนแบบตอนเด็กๆคือหาโรงเรียนอย่างเงี้ยก็หาไม่เจอสักทีแบบไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้เลย
อ่า
คือเข้ากับเพื่อนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับแบบอนุบาล
ครับผม
<laughs> ก็เลยไปเจอโรงเรียนที่เป็นเอ่อสองภาษาครับ
อืม
ครับ
คุณคุณพ่อก็อยากจะให้ผมแบบเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
อืม
ตั้งแต่เด็กใช่
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับที่หาเจอโรงเรียนนี้
อนุบาลสองครับอนุบาล
ประมาณสี่
อืม
สองสาม
ขวบสี่สี่ขวบ
ใช่ครับ
ครับผม
ห้าขวบแถวนี้
ใช่ครับใช่ครับสุดท้ายก็ไปลงเอยที่โรงเรียนนั้นครับที่โรงเรียนเดียวกับพี่ณเดชน์ครับ
โอ
อืม
ใช่
้
ในจังหวัดขอนแก่น
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นศิษย์เก่าเหมือนกัน
อืม ครับผม ครับ
<laughs> ในวัยเด็กก็เป็นคนยังเหมือนเข้าเข้าสังคม ไม่ค่อยได้อะไรครับไม่มีเพื่อนก็มี
ครับผม
<laughs> ไม่ค่อยแบบยุ่งกับใครอะไรยังไง
อ่าอ่า ครับ
เพราะว่าเหมือนเหมือนก็ยังค้นพบไม่รู้ว่าจะชอบอะไรใช่ไหมครับมัน
อ่า
ก็ดื้อๆซนๆไปอะไรเงี้ยครับจนเริ่มขึ้นมา ประมาณประถม
ครับผม
อันอันเนี้ยครับคุณพ่อก็เริ่มอ่าเวลาเขาไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมครับเขาก็จะซื้อซีดี ดีวีดีคอนเสิร์ตกลับมาให้เราครับ
อืม
อืม
ตอนนั้นจำได้ว่ามีศิลปินที่ชื่อว่าซานตาน่าครับคาร์ลอสซานตาน่าเป็นเป็น
อืม
เป็นศิลปินต่างประเทศไปเลย
เป็น ใช่ครับคาร์ลอสซานตาน่าเป็นเป็นกีตาร์
ครับ
ครับ
เพลงตอนนั้นชื่อว่าอะไร Black Black Magic Woman ครับเป็นเพลงแบบยอดฮิตของแบบเอ่อณตอนนั้นเลยอะไร
อืม
ครับ
เงี้ยครับก็ตอนนั้นก็เริ่มซึมซับจากอ่าสิ่งที่เรียกว่าสื่อสื่อในทีวีสื่อใน
อ่า ครับ
ดี วี ดี เทปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับก็ตอนนั้นก็ซึมซับสิ่งสิ่งเหล่านี้มาอะไรเงี้ยครับใช่ครับผมว่าชีวิตวัยเด็กของผมก็ไม่ค่อยมี <laughs> ยังไม่มีอะไรมากครับณตอนนั้นใช่ใช่
ครับผม
ครับแต่จริงๆที่ฟังดูอะมันก็เริ่มเหมือนเป็นภาษาก็คือภาษาสากลภาษาอังกฤษตั้งแต่วัยเด็กนะ
ครับ อืม อ่า ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเรียนอ่านเขียน
อืม
ใช่ครับ
ตั้งแต่วัยเด็กอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นแต้มต่อนะ
ครับ
นิดนึงที่บางทีการทำเพลงแล้วไประดับแบบว่าต่างประเทศได้เนี่ยมันก็เริ่มจากตรงนี้แม้กระทั่งซีดีที่ได้ฟังอะมันก็เป็นต่างประเทศภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอัน
อืม อืม ครับผม
ใช่ครับ
นี้ก็เป็นจุดหนึ่งเล็กๆจุดหนึ่งที่ผมว่ามันทำให้เราเป็นก้าวได้ไกลกว่า
อ่า ใช่ครับผม
กว้างกว่า
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พอวัยประถมเราเรียนใช่ไหมฮะตอนนี้ความแน่นอนมันก็ยังดูแน่นอนเพราะเราเป็นเด็กอยู่
ครับ ใช่ครับยังไม่ได้คิดอะไร
ใช่ไหมฮะ ยังไม่ได้คิดอะไรแล้วยังไม่มีเหตุการณ์อะไร
ใช่ครับ ครับ
จนพอเราโตขึ้นมาเนี่ย เราเริ่มพบกับความไม่แน่นอนเนี่ย ตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ช่วงมัธยมครับช่วงช่วงช่วงที่จะต้องเริ่มมาเริ่มมาคิดแล้วว่าเราจะเรียนจบเราจะทำอะไร
ครับผม อ่า
เราอยากจะเรียนคณะอะไรเราอยากจะเข้าสายอะไร
อ่า
ด้วยณตอนนั้นเราก็ยังไม่มีทางเลือกมากครับระหว่างทางนั้นนะเราก็โอเคเราชอบเราเราเริ่มรู้ว่าเราชอบกีฬาครับ
ครับผม
เราอยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นนักบอลอยากเป็นนักบาส
อ่า
อืม
อยากเป็นทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับกีฬาแล้วก็
อ่า ครับผม
เอ่อศิลปะอย่างเงี้ยครับก็ชอบศิลปะมากครับชอบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ
ชอบทุกอย่างที่มันไม่มีสอนอยู่ในโรงเรียนเลยอะครับ
อ่า
อืมแล้วเราได้เล่นบ้างไหมไง
ซึ่ง อ่า
เล่นครับก็มีตอนตอนตอนมัธยมก็เริ่มมีวงแล้วครับเริ่มมีสิ่งที่เราแบบว่าอยากแบบอยากไปทำแล้วเราก็เริ่มศึกษามากขึ้นครับทำให้รู้ว่านะตอนนั้นที่ประเทศไทยมีทางเลือกน้อยมากก็คือมีแค่แค่แกรมมี่กับ
อืม อืม
อาร์ เอส ในยุคในยุคนั้นใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
ครับแล้วก็โอกาสเดียวที่เราจะสามารถไปไปส่ง demo ได้ก็คือแบบอ่าการประกวด Hot Wave อะไรเงี้
อ่า
อ่า
ยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับหรือว่าการที่เดินเข้าไปในตึกแกรมมี่แล้วก็รอให้เขามาส่งอะไรเงี้ยครับคือ
ครับ อ่า ครับผม
demo หรืออะไรก็ว่าไปอ่าครับ
ใช่ demo ใช่ครับครับในยุคนั้นหรือแบบเอาเพลงเราไปเปิดใน
อ่า
อ่า เอฟ เอ็ม อะไรซึ่งตอนนั้นก็ <laughs> รู้สึกว่าทางเลือกมันน้อยมากครับเราผมก็ไม่รู้ว่าเออจะเอายังไงกับชีวิตดีแล้วก็ได้ยินมาว่าเอ้ยต้องเรียนกี่ปีจะเป็นหมอต้องเรียนกี่ปีจะเป็นวิศวะต้องกี่ปีอ่าอาชีพอะไรจะทำงานแล้วเราจะมีความสุขอะไรเงี้ยคือ
อ่า อ่า อืม ครับผม
สิ่งที่เราฟังจากรอบข้างฟังจากอาจจะเป็นคนรอบข้างผู้ใหญ่เขาบอกว่าเอ้ยศิลปินยังไงก็ไส้แห้ง
ครับ อ่า
ต้องเต้นกินรำกินอะไรเงี้ยครับต้องเอ่อมันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนมากๆอาชีพกลางคืนเพราะมันอยู่กลางคืนแหละมันก็ไม่แน่นอนแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืม อ่าครับ
ตอนนั้นก็ตอนเด็กๆก็คิดมั่วๆไปครับอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
อ่า อันนี้แหวกแนวแล้วนะ
จิต ใช่ครับ
แหวกแนว เพราะ เพราะอะไรฮะ ดูหนังไซไฟเยอะเหรอ
<laughs> ใช่ครับเอ่ออยากเป็นจิตจิตแพทย์อะไรเงี้ยครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวเราต้องจับสไปซ์มาผ่าท้อง
<laughs> แต่ว่าพอพอไปเจอหลักสูตรที่เรียนกว่าจะเป็นหมอกี่ปีห้าปีเจ็ดปีแปดปี
อ่า
ตีไปเลยสิบปีถ้าผมแบบ
ครับผม
เรียนแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ล้มเลิกอะไรเงี้ยครับ
ดู
ครับผม
เราเลิกความคิด
ไม่ใช่แนวเรา
เราเลิกความคิดแล้วก็อาจจะเป็นวิศวะคอมไหมเพราะเราเราชอบเล่นเกม
อ่า อ่า
อืมอืม
แค่นี้เลย <laughs> อะไรเงี้ยครับก็เลยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ครับว่าอืมมันมันเริ่มแบบ
อ่า
ไม่ไม่รู้ว่ามันไม่มีทางไปก็เราก็เลยปรึกษาเขาครับ
ครับผม
แล้วก็ณณตอนนั้นผมก็มีประกวด ไม่ว่ามีงานประกวดอะไรจากโรงเรียนนะครับเช่นการประกวดส่งหนังสั้น
อืม อ่า
ทำหนังสั้นอะไรครับผมก็ไปประกวดหมดเลยซึ่งเหมือนจะเริ่มมีแววในด้านนี้ก็เลยทำให้ผม
อืม
search ใน Google ครับตอนนั้นก็เลยหาข้อมูลแล้วก็ไปเจอโรงเรียนที่แคนาดา
อื
อืม
ม
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้เริ่มอายุเท่าไหร่ครับที่คิดว่าจะไปแคนาดา
มมมสี่มห้าแล้วครับ
มสี่อ่าถ้าเป็น
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าหลักสูตรก็คือเราเข้ามสี่ปุ๊บเขาก็ต้องคิดแล้วว่า ปลายทางอ่า
อืม
คิดยังไงเพราะว่าต้องเลือกสาย
ครับผม
ใช่ครับ
ก็เป็น high school ถ้าในต่างสากลก็จะเรียกว่า
อ่า
ใช่ใช่ครับเป็น
high school
อืม
high school ครับแล้วก็
คราวนี้ อ่าที่ที่เราเลือกไปแคนาดาเพราะว่าอะไรครับตัดตัวเลือกอื่นไหมหรือว่าเราเลือกว่าที่นี่ที่เดียวเลยที่เราต้องไป
เอ่อ ตอนนั้นมีตัวเลือกไทยครับไทยก็จะมีเอ่อมกรุงเทพมรังสิต
อืม
แล้วก็จะมีจุฬาครับ
อืม
อืม
<laughs> ผมเลือกจุฬาก่อนเลยเพราะว่าคือผมคิดว่าตอนนั้นคือ
ครับผม
top ของแบบมันเป็น top ของประเทศ
อืมก็เลือก top ท็อปไปเลย
ครับผม
ใช่ครับ <laughs> สรุปว่าไปสอบคะแนนก็ไม่ผ่าน
อืม
อ่าไม่ถึงเก
<laughs>
อ่า
ณฑ์ครับ
ใช่ไม่ถึงเกณฑ์ครับเริ่มคิดแล้วว่าอืมถ้าเราสี่สี่ปีแล้วในหลักสูตรนั้นมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่า มันอาจจะนานไปเพราะว่าผมตอนนั้นด้วยด้วยความเป็นวัยรุ่นผมก็อยากจะแบบว่า คิดว่าถ้าเราไปถึงตรงนู้นอ่ะเราน่าจะมีสิทธิ์ที่เราจะได้ใกล้กับฮอลลีวูดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าโรงเรียนที่ผมไปเจอก็คือเป็นโรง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 เรียนที่
ครับผมอืม
เขาเรียกว่าต่อตรงกับฮอลลีวูดเลยครับคือศิษย์เก่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในแบบมาเวลอยู่ใน
อืม อ่า
อ่าเป็นเครือ
เอ่อ Star Wars ใช่ครับ
ข่ายของเขา
อืมครับผม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าโรงเรียนเนี้ย <coughs> ก็จะเป็นโรงเรียนที่ จะไม่ได้ใบปริญญาครับ
ครับ
จะได้เป็นแค่ certificate อะไรเงี้ย
อ่า
อือฮึ
ครับเรียนปีปีครึ่งครับ
อืม
ใช่ครับเป็นการเรียนปีครึ่งแล้วก็จบเลยคือมันเป็นอะไรที่เร็วมากอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อ่า
เร็วมาก
ครับผมอืม
ใช่ครับผมผมก็เลยลองไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาก็ ไม่รู้ว่ามีความเชื่ออะไรในตัวเราอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจว่าจะหาเงินแล้วก็อาจจะขายบ้านเพื่อส่งค่าเทอมให้ผมไปไป
อืม อืม
ๆจะบอกว่าต้องเอาทรัพย์สินที่
เรียน
ครับผม
อาจจะมีอยู่จำกัด
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อให้ได้ certificate ครับ
ครับผมอ่า
ใช่ครับใช่ครับก็เพื่อแบบเหมือนเหมือนทำตามความฝันที่ผมอยากจะลองลองไป
ครับผม
ไปดู
พ่อแม่ที่น่ารักมากนะ
ครับ
อืม
ครับที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนก็ก็ก็หวังแหละแต่
<laughs> ครับ
ก็ไม่ได้ถึงกับไปกดดันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบนะตอนนั้นผมว่าในยุคนั้นก็คือ
อืม
ทางเลือกมันน้อยจริงๆครับในในที่เราจะเลือกในสายอาชีพได้เพราะว่าเราเราก็จะคิดอยู่แล้วว่าใน top ห้าเราจะมีอาชีพแบบหลักหมอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบว่า
หมอวิศวะนักบัญชีอ่าหลักๆเนี่ยคนรู้จัก
ใช่ครับ ใช่ครับตั้งแต่เด็กเลยครับเพราะว่าเขาคุณพ่อคุณแม่เริ่มจากอยากจะให้ผมอะทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำเช่นดนตรีเงี้ยครับเขาจะส่งให้ผมไปเรียน
อืม ครับผม อ่า
อ่ากีฬาเงี้ยลองให้ผมลองไปแข่งดูอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่าเราก็ทำจับฉ่ายมากครับตอนเด็กเราแบบไม่รู้เรามีอะไรเรา
ครับผม
อยากรู้เนี่ยเราทดลองหมดเลยครับ กลายเป็นว่าเราก็ได้
อืม
skill หลากหลายมาณตอนนั้น
ก็ดีนะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดี
ครับผมอืม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็พอคุณพ่อนะฮะป๋าตัดสินใจขายบ้านปุ๊บอันนี้คือความแน่นอนก่อนแน่นอนคือต้องขายบ้าน
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อส่งเราไปพอเราไปถึงแคนาดาปุ๊บแน่นอนคือเราได้เรียนแน่นอนละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ระหว่างที่เราเรียนเจอความไม่แน่นอนอะไรบ้างฮะ
ตอนนั้นก็อายุอ่าประมาณมหกใช่ไหมครับสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดย่างสิบแปด
อ่า
ใช่ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าผมไปกรุงเทพเพียงแค่สามครั้งจำได้ในชีวิต
ครับผม
ก็เป็นเด็กขอนแก่นมาตลอด
<laughs> แล้วแบบ ใช่ครับเป็นเด็กขอนแก่นมาตลอดไปกรุงเทพแค่สามครั้งคือไปซื้อกีตาร์กับพ่อแล้วก็มาเยี่ยมญาติ
เออ ครับ อ่า
อะไรเงี้ยครับสองสามครั้งมากับมากับญาติเนี่ยครับมันทำให้ผมแบบก้าวกระโดด
ครับ อ่า
จากแบบเด็กบ้านนอกไม่รู้อะไรเลยแล้วไม่ยังไม่รู้จักกรุงเทพด้วย
ครับผม
บินไปที่แคนาดาเลย
อ่า
ก็คือมันก็คือใหม่มากครับ
อ่า
ภาษาที่เรายังไม่เคยพูดหนึ่งเลยก็คือแบบก็จะเป็น
ครับผม
culture shock แล้วก็ยังแบบ
อืม
ไม่รู้จะต้องปฏิบัติตนยังไงแล้วก็ความรับผิดชอบสำคัญมากเพราะว่าเราไปอยู่ที่นู่นเราก็ต้องรู้ว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองในการแบบเออ
ครับผม
กินอยู่ใช้
ใช่ครับเราเรา
อืม
พอไหม
จะใช้ใช่ครับเพราะว่าโอ้โหนี่แค่กรุงเทพผมยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่
ครับ
อ๋อ
การไปอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
ค่าเงินก็จะแตกต่างแล้วก็ต่อเดือนก็จะใช้เงินที่โอ้โหเราไม่รู้ว่าแค่เดือนละสี่ห้าหมื่นเงี้ยผมก็แบบอุ้ยมันเยอะมากแล้ว
ครับผม อ่า
ใช่ครับอันนั้น
สามสิบเท่าเนาะ
ใช่ครับนี่ก็กลายเป็นความที่ไม่แน่นอนที่แบบว่าผมผมไม่รู้จะว่าจะอ่า
ครับผม
manage การใช้ชีวิตตัวเองยังไงในในในต่างประเทศครับ
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็ยากมากครับในณตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้วคราวนี้เราไปอยู่นี้ไปอยู่บ้านบ้าน host หรือว่าเราไปอยู่หอพักโรงเรียนหรือยังไงฮะ
สองเดือนแรกไปอยู่บ้าน host ครับ
ครับ
แล้วก็
คนต่างชาติด้วยใช่ไหม
เด เป็นเป็นฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์
เราต้องพูดภาษาอังกฤษสื่อสาร
ใช่ครับพูดภาษาอังกฤษทุกวันแล้วก็เอ่อเริ่มเริ่มมีความซ่าแล้วอยากลองออกไปอยู่ด้วยตัวเอง
ครับ อ่า
อยู่กับเขาได้แค่สองเดือนเองแล้วก็
ครับ
แล้วก็ออกไปอยู่ด้วยตัวเองครับไปอยู่แบบบ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็หนักกว่าเดิมครับความไม่แน่นอนก็คือ <laughs> ก็จะโทรหาพ่อแม่แล้วตังค์หมดแล้วตังค์หมดแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
ต้องใช้เงินเนาะ
จะให้ ใช่ใช่ครับใช่ครับณตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรครับไม่ได้คิดว่าแบบ
อ่า ครับผม
เออคุณพ่อคุณแม่จะลำบากมากน้อยแค่ไหนคือมันเหมือนเราแบบต้องการการโฟกัสตอนนั้นคือมันเป็นเป็นความสนุก
อ่า
อย่างเดียวที่ที่ผมได้ไปเจออะไรครับไปเจอแสงสี
ครับผม ครับ
ณตอนนั้นคือมันแบบว้าวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็โฟกัสไปกับหนึ่งปีครึ่งที่ว่าเราต้องจบใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ระหว่างที่เราไปหนึ่งปีครึ่งตรงนั้นพี่เคยฟังสัมภาษณ์ไม่แน่ใจว่าที่ NINO เคยบอกว่าเราไม่มีข้าวกินเลยเนี่ยอยู่ในช่วงของที่เราเรียนที่แคนาดาหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับ
อยู่ในช่วงนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เหตุการณ์นั้นเป็นยังไงฮะ
ประมาณเกือบปีอ่าปีได้คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มประสบปัญหาเรื่องธุรกิจที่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 บ้านครับแล้วก็ค่าเทอมทุกทุกเทอมก็ต้องมีการมีค่าใช้จ่ายเหมือนจะเป็นเทอมสุดท้ายแล้วเราเราเราเขาเขาเขาเหมือนถ้าเราไม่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 จ่ายค่าเทอมเขาก็จะไม่ให้เราเรียนเรียนจบใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ อ่า ครับผม
ใช่ครับก็นั่นอันนี้เป็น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 ปัญหาแรกเลยที่สำหรับผมในในอายุเท่านั้นแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถอ่าควบคุมอะไรได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อื
ทำให้ผมไม่สามารถเรียนต่อได้แต่ระหว่างทางนั้นคือผมก็เป็นเด็กที่ไม่ดีครับก็คือ
ครับ
ไม่ตั้งใจเรียน
อ่า
ไปโรงเรียนสายคือความรับผิดชอบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ
ครับผม
ระหว่างนั้นเราปรับตัวได้หรือยังครับที่ว่าจะเกือบปี
ใช่ ช่วงนั้นผมจำได้ว่าเริ่มจะปรับตัวได้แต่ว่าเหมือนคือครูครูครูห้องปกครองก็เรียกเรียกเรียกเข้ามาว่าเนี่ย you อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะแล้วก็ค่าเทอมก็ไม่จ่ายเพราะฉะนั้นอาคิดว่า
อืม ครับผม
you ไม่พร้อมแล้วล่ะอะไรเงี้ยครับอะไรครับด้วยอาอายุเด็กด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่างั้น
อ่า ครับ
pause ไว้ก่อนไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับระหว่างนั้น <laughs> เขาก็บอกให้ผมออกไปเลยเลย
ทันทีเลย
อืม
เรียกเข้าไปครั้งเดียวแล้วก็แปลว่า
ใช่ครับ ใช่ครับให้ขนของออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณไม่ต้องกลับมาแล้ว
อ่า
ผมก็นั่งร้องไห้เขาก็
อันนั้น
ใช่ใช่ครับ
ไม่มั่นคงแล้วแต่ก่อนหน้านั้นคือรู้สึกว่าเชื่อมั่นว่ามันแน่นอน
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนฮอลลีวูดอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ
อืม
อืม
ใช่ครับแล้วก็
อีกนิดเดียว
ตอนนั้น Transformer เพิ่งทำใช่ไหมครับ
อ่าครับ
คือเขาอ่ะเอ่อกำลังทำอยู่แล้วเขาก็เอางานในตอนที่เขาทำอะเอามาสอนเราเราได้เห็นก่อนใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอันนั้นคือ Transformer ภาคแรกเลย
ครับภาคแรกเลยครับ
โอ้ยภาคแรกนั้นดังสนั่นเลยนะ
อืม ไม่แน่
ใช่ครับ
ทุกคนอ่ะ
คนนี้อาจจะกลายเป็น Bumblebee ได้นะถ้าตอนนั้นอะ
<laughs> ใช่ครับก็เป็นเป็นจุดแรกเลยครับที่ที่ทำให้ผมรู้แล้วว่าเอายังไงต่อกับชีวิตดีเพราะว่า
อืม
อ่า
เราโรงเรียนก็ไม่เข้าไม่ได้แล้วก็
ครับ
ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มคิดแล้วครับว่าเออจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีก็เลยบอกพ่อแม่ว่าเดี๋ยวเราจะลองหางานทำที่นี่ดูก่อน
อืม
จนวีซ่าหมด
ครับผม
แต่การที่จะทำงานที่นั่นนะครับจำเป็นจะต้องใช้ work permit ก็คือเป็นการใบอนุญาตการทำงานเขาไม่งั้นเขาก็จะไม่ให้เราทำงานแล้วก็จะเป็นเหมือนต่างด้าวใช่ไหมครับ
ครับผม
เอ่อตอนนั้นก็เลยไปเก็บเบอร์รี่กับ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 คุณป้าป้าที่ที่วัดหลวงพ่อเรียงครับ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ใช่ครับก่อนก่อนหน้าที่จะก่อนหน้าที่จะไปที่แคนาดาครับก็คือคุณพ่อพาไปหาหลวงพ่อ
ครับผมไปเจอที่ไหนฮะอ๋อครับ
ที่ ตรงสาขาสุขุมวิทร้อยหนึ่งครับใช่ครับวัด
ครับผม ธรรมะ
อ่าธรรมมงคล
คนครับผม
ใช่ครับใช่ก่อนไปก็คือคุณพ่อก็เลยไปขอฝากหลวงพ่อว่าแบบลูกจะไปเรียนที่แวนคูเวอร์นะครับเพราะว่า
อ่า ครับผม
เหมือนพ่อทำการบ้านมาว่าจะมีวัดที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
อืมมีสาขา
ก็คือ ใช่
อืม
ที่วัดไทยที่อยู่
ใช่ครับ
ใช่
ที่
ใช่ครับ
ที่แคนาดาเลย
แวนคูเวอร์เลยประเทศแคนาดา
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับก็เลยไป
แล้วพอไปเจอหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อว่ายังไงบ้างฮะ
คือผมจำได้ว่าตอนนั้นมหกคือไปหัวเกรียนๆเลยครับแล้วก็
อ่า
อืม
ไม่รู้ว่าพ่อพาผมไปทำอะไร
ครับ
อืม
<laughs> ก็ไปนั่งรอก็เหมือนเหมือนทั่วไปที่ผมจะไปวัดก็คืออาจจะไปกราบไหว้สักการะแล้วก็ขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ่า ครับ
กลายเป็นว่าเอ่อวันนั้นก็คือเข้าไปบรรยากาศที่โหลูกศิษย์เต็มวัดไปหมดเลยมีทั้ง
อืม
ที่แคนาดา
ตำรวจ เอ่อที่ไทยครับ
ที่
อ๋ออ๋อ
สุขุมวิท
ก่อนก่อนก่อน
อ่าโอเค
ใช่ไหมฮะ
ที่จะไปครับใช่
ก่อนที่จะไปอยู่ที่ไทย
ใช่ครับก็มีทั้งตำรวจ
อ่า
<laughs> มีทั้งบอดี้การ์ด
ครับผม
แล้วก็เข็นรถ
อ่า
ผมก็งงว่าอันนี้คืออะไรเพราะผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ต้องพูดตรงๆว่าอ่าผมจะไม่ค่อยได้ไปอะไรแบบนี้ครับงานก็ก็เลยก็คือตกใจมากไม่รู้ว่าท่านคือใครจริงๆนะตอนนั้นอะไรเงี้ยครับพ่อก็บอกนี่ไงหลวงพ่อไม่ได้ยังที่
ครับ อ่า อ่า ครับผม
ท่านน่ะไปค้นพบอ่าพระพุทธรูปที่หยกที่อยู่ใน
อ่า
เอ่อถ้ำหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เรื่อง
ครับผม อ่า
พ่อก็พาไปแล้วก็ระหว่างทางที่ท่านกำลังเข็นรถออกมาพ่อพ่อก็เลยบอกว่าหลวงปู่เอ่อหลวงตาหลวงตาเนี่ยลูกผมจะไปเรียนที่อ่าแคนาดา
อ่า
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
แล้วท่านก็เลยผมจำได้ว่าเขาบอกเอามือมานี่
อ่า
ผมก็ยื่นมือไป
ครับผม
อย่างนี้อย่างนี้ผมบอกไม่ใช่แบ
อ่าแบบสองข้างเลย
<laughs> แบสองข้าง
ครับ
ท่านก็พูดว่าเอ็งจะดังเอ็งจะรวยพูดอย่างนี้
อ่า ครับผม
ผมก็ผมก็โอ้สาธุแล้วเขาก็เออเฮฮาอะไรกันใหญ่เลยครับ
อ่าครับ
อืม
แบบมีเสียงเจียวจ้าวเต็มไปหมดเลยแล้วก็
อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็เลยงงแล้วก็มีลูกศิษย์เดินเข้ามาหากูเข้ามาหาคุณพ่อแล้วถามว่า
อ่า
ท่านไปทำยังไงเนี่ยทำไมเขาไม่เคยดูลายมือให้ใครเลยนะ
อ่า
อืม
ผมก็เลยยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าคือใครก็เลยกลับมาทำการบ้านครับว่า
อ่า
หลวงพ่อท่านคือใครเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เขาเป็นผมจะรู้ไม่ได้ใช้คำว่าอะไร
อ่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจแล้วกัน
ก็
<laughs> ครับ
นะ
ก็ถ้าทวนอย่างนี้จริงๆก็เหมือนทางผู้ชมที่บ้านเนี่ยก็คือเหมือนไม่ไม่ได้เคยเป็นคนเข้าวัดเข้าวาอะไรอยู่แล้วตอนที่อยู่ที่ไทย
อืม อืม
ครับครับเรื่องนี้ก็คือไม่ได้ไม่เคยบอกที่ไหนด้วยครับ
ใช่ไหมครับ ครับ
ครับผม
ครับซึ่งพ่อเขา
ใช่ครับ
อืม
ก็เหมือนพูดง่ายเคยใช้บัตร fast track อะปุ๊บมาถึงปุ๊บดูเฮ้ยทำไมลูกศิษย์บางคนยังไม่ได้ วี ไอพี
อ่า
เท่านี้เลยอะไรอย่างนี้เป็นอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์เนาะ
อืมใช่
ครับครับครับ
ถ้าพูดอย่างนี้ได้นะนี่นะก็
ใช่แล้วที่น่าอัศจรรย์ใจที่เมื่อกี้พี่พูดว่าคำที่หลวงพ่อท่านพูดก็คือณปัจจุบันนี้เลย
เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ไหมเป็นความแน่นอนที่เกิดณปัจจุบันนี้
ซึ่ง ขนลุกแล้วเนี่ย
เออ
ซึ่งซึ่งจริงๆก็ถือว่าได้ต้องทำมาใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่ได้อยู่ดีๆเป็นเพราะว่า
ถูกต้องฮะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกมีเหตุ
มีเหตุ ใช่ ต้องมีเหตุก็คือตัวของ NINO เองก็ต้องทำเหตุที่ดีมาคราวนี้ในส่วนของที่หลวงพ่อท่านได้ได้กล่าวไว้นะฮะนั่นก็คือสิ่งที่ท่านอาจจะเห็นอะไรสักอย่างนะฮะแล้วท่านก็ได้บอกไว้แ
อืม
จากสิ่งที่สะสมมา
ต่ ใช่ถูกต้องฮะมันต้องมีเหตุและต้องมีผลที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
อื
นะครับ
มอ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ฟังดูตั้งแต่ต้นคือเหมือนก็ยังดูแล้วเหมือนอ่ะโยก็บอกว่าเหมือนก็เกเรบางวะบ้างถูกไหมครับซึ่งมันไม่มันเป็นของเดิม
ครับครับ
อืม
ของเดิม
จะพูดอย่างนั้นก็ได้
ใช่ครับ
อืมอาจจะมีกรรมซึ่งกันและกันอาจจะเป็นเลยมาพบใช่ไหมครับ
ใช่ต้องมีเหตุกรรมดีนะฮะเป็นเหตุให้มาเจอแล้วหลวงพ่อก็ได้พูดไว้เพื่อให้เรารู้ว่าต่อไปเนี่ยเราจะเจออะไร
กรรมดีด้วยกัน
ครับ
นะครับผม
ครับก็ก็
แล้วก็เป็นจริง
ใช่ครับก็หลังหลังจากนั้นผมก็เลยกลายเป็นเด็กวัดอยู่ช่วงหนึ่งครับ
อ่า
อืมหลังจากที่เรียนไม่
ครับ
ใช่ครับเรียนไม่จบแล้วก็ไม่มีใช่ครับตอนนั้นก็มีเพื่อนคนไทยด้วยครับเราก็เลยไปขออาศัยเขาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็
จบ ที่แคนาดา
อืม
ก็เป็นเป็นเพื่อนที่แล้วก็ครอบครัวที่แบบว่าใจดีมากๆครับให้ผมไปอยู่ที่อ่าต่างจังหวัดออกมาจากนอกเมืองนิดหน่อยแล้วก็ไปอาศัยวัดจริงๆครับวันไหนที่ไม่มีข้าวกินก็คือ
ครับผม อ่า ครับผม เออ
นั่งรถไฟแล้วก็แล้วก็ไปที่วัดแล้วก็ไปช่วยทำความสะอาดไปช่วยอะไรช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า อ๋อแล้วพอไปทำเราได้ข้าวกิน
ครับ
ห่อกลับมาไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่เคยห่อเลยครับใช่ครับเป็นมื้อครับเสร็จก็ทำความสะอาดวัดแล้วก็กลายเป็นว่าสังคมของผมณตอนนั้นเนี่ยไม่มีรุ่นเดียวกันเลยครับเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนผมก็อายุสามสิบเพราะว่าคนที่มาเรียนคือเขาอายุเท่าไหร่ก็ได้ครับ
กินเป็นมื้อเป็นมื้อนะ ครับ อ่า อืมครับ
ครับ
อ่า
นะครับโรงเรียนนี้ก็ผมมีเพื่อนที่ผมไม่สามารถเข้าผับได้ไม่สามารถไปอะไรได้ก็คือเพื่อนตัดขาดไปเลยกลายเป็นว่าสังคมณตอนนั้นกลายเป็นคุณป้าป้าแทนครับ
ครับผม อ่าป้าป้าที่มาช่วยเราตอนนั้น
อืม
ใช่ครับ <laughs> ป้าที่ที่ชวนแล้วก็แบบอ้าวหนู
นะฮะ
มานี่ดิกินนี่เขาก็จะทำอะไรให้เรากินเขาก็เอ็นดูแล้วก็พาเราไปเก็บเบอร์รี่ครับบอกว่า
อา ต้องตั้งชื่อป้ากลุ่มนี้ว่า Girly Berry
<laughs> ใช่ครับพาไปเก็บเบอร์รี่ผมจำได้ว่าเอ่อตอนนั้นก็คือแบบไปเก็บเบอร์เอ่อสวนเบอร์รี่ที่เป็นแบบของอาหรับเลยครับเป็นคนแบบเศรษฐีอาหรับแล้วเขาก็เหมือนเราเก็บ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 เนี่ยแล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็เอามาแลกเงิน
<laughs> อืม ครับผม อา ครับผมสนุกไหมตอนนั้น
สนุกครับ
ครับ
เออ
สนุกมากครับ <laughs> เหมือนผมรู้สึกว่าผมเหมือนเป็นแรงงานต่างด้าวเลย
อืม
<laughs> นั่งรถตู้กันไปแบบว่าแบบ
อืม
ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนในหนังเลยนะอ่า
อาๆ
เหมือนในหนังเลยครับ
อย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ใช่ครับก็ช่วงนั้นก็เป็นอาศัยเป็นเด็กวัดแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนจนถึงสิ้นสุดเหลือวีซ่าแค่สองวันเองครับ
อืม
จากที่ออกมาเรียนไม่จบเนี่ย
ใช่ครับ
จนถึงวันที่วีซ่าหมดเนี่ยกี่กี่เดือนครับ
โอ้ก็ประมาณห้าเดือนได้นะครับครึ่ง
อ่า
อืม
ปี
ก็ครึ่งปีอ่ะตีจากครึ่งปีครับ
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าปกติเขาจะเรียนจบประมาณปีนิดๆครับ
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็เหลือประมาณห้าเดือนก็อยู่จนวีซ่าจะหมดเลย
ครับ
ใช่ครับ
อืม
สุดท้ายก็ต้องบินกลับมา
ครับผม
ใช่ครับวันที่จะบินกลับมาก็มีเรื่องตลกก็คือผมอะเหม่อ ขึ้นรถขึ้นรถบัสอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเลยน่าจะเลยป้ายครับเลยไปหลายสิบโลเลยครับ
ครับ
อืมใจนะ
ใช่ครับเกือบจะได้เป็นโรบินฮูดแล้วครับ
<laughs> ครับ
<laughs> เกือบจะได้เป็นโรบินฮูดเขาถามคือนั่งไปเรื่อยๆครับแบบเข้าป่าเข้าเขาไป
เออ
อ่า
ไหนก็ไม่รู้
อา
อ่าออกนอกเมืองไปไกลเลย
ใช่ผม เหม่อไปไกลแล้วคนบัสก็เลยมาถามเหลือผมแค่คนเดียวในรถครับเขาถามว่าคุณจะไปไหน
อ่าฮะ
เออ
บอก airport no airport อยู่นู่น <laughs> เขาก็เลยขับไปส่ง
ครับ
โอ้เหรอ
วี ไอพี
เกือบ
เลยเนี่ยคนเดียวขับไปส่ง
วีไอพีนะโห
ใช่ครับ
เออ
ได้รับการเอ็นดูมาก
เกือบเรื่องนี้ไม่ไม่ได้เล่าให้พ่อแม่ฟังเลยครับ
อืม
ครับ
<laughs> เกือบไม่ได้กลับแล้วครับเกือบจะได้แบบโดดร่มที่นั่นแล้วก็เลยสุดท้ายก็บินกลับมาครับนั่นก็
อืม
โชค
คือสิ่ง
อืม
ชะตานะครับขอทบทวนนิดนึงได้ป่ะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนโอเคได้โอกาสไปก็คิดว่าแน่นอนเราจะได้ปริญญา
อา ครับ อา
ใช่ครับ
อยู่ไปเกือบปีแล้วทุกอย่างมันก็ไม่ใช่
ครับผม
มันเหมือนมันก็ดิ่งนะเพราะบอกว่าเรียนไม่จบความรู้สึกที่แน่นอนมันแบบแตก
ครับ
อืม
สลาย
ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันความความรู้สึกคือแบบประตูอยู่ตรงหน้าแล้วแต่แต่กลายเป็นว่าเราแบบเขาปิดประตูใส่เราอะแล้วก็เดินหันหลังกลับบ้านเลย
อืม อา อืม
ซึ่งก็ยังได้รับโอกาสต่อ
อาใช่
อยู่วัดใช่ไหมครับแล้วเป็นวัดไทยด้วย
ครับผม
ครับ
ได้รับการเอ็นดูได้ซึมซับสิ่งที่โอเคคนที่เกิดเลยวัยกลางคนไปแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
ดูแลพูดคุยผมว่ามันก็เป็นการบ่มเพาะบางอย่างที่เป็นผู้ใหญ่เพราะนั่งอยู่ตรงนี้NINO จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า
ครับผม
ในคนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมใช่
ครับ
แต่มันก็เป็นจุดเปลี่ยน
ครับ
ครับหลังจากที่บินกลับบ้านมาก็คือทั้งทางนี่ก็คือแบบน้ำตาไหลตลอดทางครับ
นะ ครับ
อืม
แล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะเออชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อ
อา
ก็คือวันที่บินไปคือเราเห็นภูเขาขาบินกลับคือเราไม่เห็นอะไรเลย
อืม
คือ
อืมนี่แหละ
เพราะว่าอะไร
แบบว่า
คือความไม่แน่นอนนะ
น้ำตาเราปิด
ใช่ใช่
น้ำตาใช่ไหม
ใช่ครับคือแบบว่าหืม
อา
นี่ละกว่าเราจะมีโอกาสได้ขนาดนี้กลายเป็นว่าเราแบบโอ้โอกาสมัน
อืม
มืดเลย
บุ้ม มืดไปเลย
อืม
อืม
กลับมาก็ ไม่ทันได้คุยกับพ่อแม่เลยก็คือแบบไม่รู้จะคุยอะไรกันนะครับ
ครับ อา
ใช่ครับก็มานั่งคิดนอนคิด เอาไปเอามาก็เลยโอเคเราก็เลยใช้เวลาอยู่ประมาณสามเดือนในการแบบว่าเตรียมตัวครับสองสามเดือน
ครับผม
ก็เลยโอเคตัดสินใจไปหางานที่กรุงเทพทำดีกว่า
อ่าตอนที่เราสามเดือนที่กลับมาใช่ไหมฮะ
ครับ
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ NINO ไปหาพี่ที่บ้านที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
ใช่ช่วงนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ช่วงนั้นเลย
แต่ว่าต้องบอกก่อนครับว่า turning point อันใหญ่เลยก็คือที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือขายรีสอร์ทครับแล้วก็ถูกโกงจากผู้ค้า
อืม ครับผมอืม
ก็เลยทำให้รีสอร์ทกับบ้านเนี่ยถูกยึดครับ
ครับผม
ใช่ครับพอถูกยึดก็คือกลายเป็นว่าถูกฟ้องกลับแล้วเราก็จะไม่มีที่อยู่ภายในอีกกี่ปีกี่ปีจนกว่าเขาจะไล่อะครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมแบบเครียดมากๆที่กลับมาก็คือเราจะเอายังไงต่อกับครอบครัวเราดีชีวิตเราดีอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อ่า ครับผมซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้ต้อง
ใช่
อืม
เล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่า
ที่เราฟังนิดหนึ่ง
ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะฮะเหมือนที่ NINO ได้พูดว่าทางครอบครัวทำรีสอร์ทนะฮะก็ภาพในความทรงจำของผมเนี่ยตอนที่ครอบครัวของ NINO เชิญผมไปบรรยายนะฮะเป็นธรรมทานที่ขอนแก่นหลายครั้งมากๆคนฟังหลายพันคนเลยนะครับเราก็ได้ไปพักที่รีสอร์ทชื่อ Greenery Resort
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็บ้านของ NINO เนี่ยสวยมากนะฮะอยู่ตรงข้ามรีสอร์ทเลยนะฮะเดินหากันได้ก็ทุกอย่างเนี่ยจากที่ดีๆความแน่นอนกลายเป็นความไม่แน่นอนแล้วก็มีเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะฮะ ไม่น่าเชื่อวันหนึ่งครับตาล
อืมครับ
อยู่ดีๆมีคนมากดออดหน้าบ้านพี่ นะฮะแล้ว
แก๊ปหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ใช่แก๊ปตอนนั้นยังไม่มีแก๊ป
<laughs> โอเคครับ
<laughs> อ่ะกดออดปุ๊บเราก็งงว่าใครมากดออดเปิดประตูไป NINO มาอยู่หน้าบ้าน
อ้าว
เราก็ตกใจว่าเอ้าแล้ว NINO มาได้ไงตอน NINO ก็เป็นเด็กอยู่นะประมาณม.ปลาย
อืม
เอา NINO มาได้ไงครับต้องให้ NINO เล่าให้ฟังเหตุการณ์อะไรถึงต้องไปถึงเชียงใหม่
ครับ ครับก็จริงๆแล้วคือเหตุการณ์นี้มันทาบเกี่ยวก่อนที่ผมจะขายบ้านเพื่อไปแคนาดาครับ
อืม
ก็คือทุกอย่างมันเกี่ยวข้องหมดเลยก็คือคุณพ่อจะขายเอ่อธุรกิจเพื่อที่จะให้เราไปเรียนต่อแล้วก็เราอาจจะหาซื้อบ้านใหม่อะไรยังไงครับแต่ว่ากลายเป็นว่ามันมีปัญหาณตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเริ่มมีแต่ว่าผมไม่รู้คุณพ่อก็ไม่ได้บอกโดยตรง
ครับผม อืม อ่า ครับผม
แต่ผมบินไปแล้วก็ก็คือผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามีปัญหาเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ครับช่วงประมาณป
อ่า
หกครับ
ครับ
ป หกก็คือผมได้มีโอกาสไป ปฏิบัติธรรม
อ่า
แล้วก็ไปไปไปคือผมก็คือเป็นเด็กดื้อนะครับไม่ได้แบบ
ครับ
ทางทางทางด้านนี้เลยแล้วก็
อ่า
เลยเป็นคนชวนคุณพ่อคุณแม่อ่าเข้าวัดอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อืม
เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็คือไม่เคยเข้าวัดมาก่อนเลย
วัดที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นครับครับหลวงพ่อก็ก็เลยพาพาคุณพ่อคุณแม่เข้าวัดเพราะเขาเครียดเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมเห็นเขาเครียดก็เลย
ครับ อืม
พาเขาเข้าวัดอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มจะเข้าสู่
ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรวงการ
อ่าอ่า
วงการนี้
ครับผม
ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์แล้วแล้วแล้วเราก็จะมีความที่หาที่พึ่งทางใจแล้วก็หาทางออก
ครับ อืม อ่า
เขาเขาพยายามหาทางออกอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
มีทางไปหาร่างทรง
อ่า
ไปทั้งอะไรไม่รู้ไปโอ้โหไปทั่วไปหมดเลยครับ
ก็คือที่ไหนว่าดีที่ไหน
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ว่า
ใช่ครับ
ว่า
ดีฉัน
ใช่ครับ
ไปเลย
ไปหมด
ที่ไหนว่าดีไปหมดอะไรทุกอย่างไปหมดมีมีเพื่อนของคุณพ่อครับเขาแนะนำมาว่าเนี่ยไปเจอคนคนหนึ่งอยู่ในรายการ
อ่า ครับผม
วี ไอ พี
ครับผม
ของอะไรสักอย่างเนี่ยครับแล้วก็เขาก็เลยเอาหนังสือนี้มาให้
อ่าอ่าอ่า อืม
คือเป็นหนังสือสีเขียวๆเล่มนึงแล้วก็คนหนึ่งผมยาวๆใส่แว่น
อ่าอ่า อ่า นั่นคือจอห์นเลนนอนหรือเปล่า
คนนี้หรือเปล่าครับคนนี้หรือเปล่า คนวันนี้นั่นเอง
เออคน
นะครับก็เลยมานั่งอ่าน
อ่า
พ่อพ่อแม่ยังไม่อ่านเลยผมมานั่งอ่านก่อน
เออ
อ่า
อืม
แล้วก็พออ่านเสร็จก็เฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะ
อืม
ครับผม
นี่มันเรื่องแบบปาฏิหาริย์เต็มไปหมดเลย
อ่าอ่า
เรื่องอะไรการแก้กรรมอะไรไม่รู้เราก็ยังไม่เคยเห็นวิธีแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับผม
ครับกลายเป็นว่าคุณแม่ก็เลยว่าป่ะงั้นเราออกไปตามหาพี่ลิชชี่กัน
เออ
เป็นอีกหนึ่งรายที่ลองไปดู
ใช่ครับขับรถเข้าไปในเมือง
อ่า
ครับผม
ไปหารถเมล์เขาบอกว่าเนี่ยไปบ้านพี่ลิชชี่อ๋อรู้จัก
อ่า
ถึงเวลาไปปุ๊บหลง
อ่า
แล้วก็แบบเอ้าไม่เคยมาที่นี่เลยที่นี่ที่ไหน
อ่า ครับ
เนี่ยครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกมากครับ เพราะว่าเพราะว่าผมเข้าใจว่าเอ๊ะน่าจะรู้จักพี่ลิชชี่นะ
อ่า
แบบพี่ลิชชี่เป็นคนดังในย่านนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าครับ
กลายเป็นว่าคนนั้นเขาก็งงเลยครับแบบอ้าวมาที่นี่ได้ยังไง
อ่า
ใช่เขาก็บอกเขาเขาก็ขับไปเลยครับพอถึงปุ๊บก็กดกิ่ง
ครับ อ่า
หน้าบ้านพี่ลิชชี่แล้วก็เปิดเจอพี่โอลลี่ก่อนเลย
อ่า
จำได้ผมเข้าไปปุ๊บก็เฮ้ยที่นี่ที่ไหน
อืม
นี่มันบ้านร่างทรงหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ไปไปแล้วโหของเต็มอะไรไปหมดเลย
เออ อ่าอ่าอ่า
ผมก็แบบไปนั่งนั่งกิ้งกิ้งอยู่ด้านล่าง
<laughs>
แล้วก็รอคือมีเจอพี่ลิชชี่ครั้งแรกครับใช่
อ่า
อันนี้คือก่อนที่จะไป
อืม
แคนาดา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมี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 พบปะก่อนด้วยครับใช่ครับก็เป็นโอกาสที่ทำให้ผมได้รู้จักพี่ลิชชี่ณตอนนั้นด้วยครับ
อืม ครับผม ครับ
นี้พอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็มีวิกฤตนะ
อืม
ครับ
อืม
เราผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาได้ไงครับNINOครับ
ครับ ผมว่าการที่ ผมได้เข้ามาสู่ในเรื่องธรรมะอะไรเงี้ยครับ ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ อ่าได้ได้มาเรียนรู้กับทั้งพี่ลิชชี่ด้วย แล้วก็การแก้กรรมด้วยผมว่าอันเนี้ยครับคือสิ่งที่ผมได้มาค้นพบเลยครับว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้สำคัญมากในชีวิตที่ที่ที่ได้นำมาใช้ในณตอนนั้นด้วยครับ คือทั้งก่อนที่จะไป ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องธรรมะอีกรูปแบบหนึ่ง
มันเหมือนเป็นการปูทางไม่ใช่ว่าเกิดทุกข์แล้วเราค่อย
ใช่ครับ
อืม
วิ่งกลับไปหามันเหมือนมีเหตุให้ปูทางว่า
ใช่
อ่ารอ
ครับ
ต้องเจอพี่ลิชี่ก่อน
ไว้ใช่
ใช่ครับ
เราค่อยไปแคนาดาซึ่งก็มีหลวงพ่อ
วิริยัง
หรืออย่างอีก
วิริยัง
ใช่ครับ มีหลายสิ่งที่มันเชื่อมต่อกัน แล้วก็ทำให้ผมเข้าใจว่า เออ วิกฤตเหล่านี้มันมันแก้ไขได้ด้วยตัวเอง
อืม
มันมีหลายเรื่องที่ทำให้เราแบบว่า มัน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 เข้ามาแล้วเรามากลับมานึกคิดว่าอ้าวจริง ๆ แล้วมันแบบเชื่อมต่อกันได้หมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับผม
ใช่ครับ
นั่นแสดงว่าNINOทุกวันนี้เนี่ยเราเชื่อเรื่องกรรมไหม
เชื่อครับเชื่อครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราคิดว่าความไม่แน่นอนเนี่ยที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมาจากผลของการกระทำเราในอดีตหรือเปล่าเอาแค่แบบในอดีตอาจจะเราเราเป็นเด็กเนาะ
ครับ
พูดถึงตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็ก
อ่าตั้งเด็ก
ครับ
อาจจะ
จนโต
อาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนแต่ถ้าเราเชื่อในเรื่องของ ย้อนกลับไปที่ลึกๆอ่ะ
ครับ ครับ
คิดว่าเป็นไปได้ไหม
ผม ผมก็คิดว่ามันเป็นเป็นไปได้ทั้งสองเลยครับ
ครับผม
นะครับ พอมาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็คือไม่ว่าจะกี่ชาตินี้ชาติแล้วก็คืออย่างที่พี่ริชี่เขียนไว้ว่าคนละคน
ครับ อืม
เงี้ยมันก็ทำให้ผมเออเข้าใจว่า เราอาจจะเคยทำอะไรผิดเหมือนปัจจุบันชาตินี้เราก็ยังไม่รู้ว่า สิ่งที่เราเคยกระทำผิดแล้วบางทีเราก็ลืมมันก็มีเยอะครับ
อืมครับผม
ใช่ครับมันทำให้เราได้กลับไปย้อนไปนึกถึงว่าโอเคเราเคยกระทำผิดอะไรมาบ้างแล้วเรายังมีโอกาสแก้ตัวให้รีบแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อืมครับพูดถึงเมื่อกี้ที่ NINO พูดว่าคนละคนนี้ต้องเสริมอีกหน่อยหนึ่งนะฮะว่าคนละคนในความหมายก็คือถ้าเราในชาติก่อนนะฮะมันก็เหมือนเป็นคนละคนแต่ผลกรรมนั่นแหละยังตามถูกอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราเชื่อในเรื่องของกรรมสิ่งที่เราต้องเจอคือวิบากกรรมเราก็ต้องผ่านพ้นด้วยตัวของเราเองใช่ไหมครับนี่ก็คือการจัดการความไม่แน่นอนในชีวิตนี่เพียงแค่ตอนแรกเท่านั้นครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับยังไม่หมดนะครับยังไงก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยครับเรายังอยู่กับ NINO นะครับ
ครับผมซึ่ง อี พี หน้าเรื่องของ NINO เนี่ยน่าสนใจยิ่งกว่า อี พี แรกครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แน่นอนในกรรมดีชีวิตจะไม่ชั่ว นอนแน่ในกรรมชั่วชีวิตจะไม่ดี